สวัสดีครับ พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ แฟนเพจที่ติดตามช่องประภาสมะพร้าวบอนไซ มื้อนี้กำลังนั่งรอพระเพื่อที่ตักบาตรทำบุญ ก็เลยถือโอกาสมาอัปเดตบักพร้าวให้เบิ่งครับ ออกใบจริงแล้วครับ 7 เดือนครับ ได้แล้วครับ 7 เดือน ต้นนี้ครับ นี่ครับ ยังมีอีกต้นหนึ่งครับ ต้นน้อย นี่ครับ ต้นหนึ่ง มื้อนี้สิได้มากรีดให้เขาอยู่ดอก เนี่ย กรีดเปิดตรงนี้ครับ นี่ ตักบาตรทำบุญกันครับ ช่วงรอพระ ก็เลยบ่มีหยังเฮ็ด ก็เลยมาอัปเดตพร้าวบอนไซให้เบิ่งครับ
เอานี่ต้องให้เกียรติ มันก็สิเหลืออีกนิดนึง ที่ว่ามันเฮ็ดมาเกิดมาเดือนนี้ มันสิไปออกวันที่ 10
มาเบิ่งปลาสวยกันครับ ปลาสวย ปลาสวยครับ ปลาสวยเลยครับ ปลาสวย เลี้ยงไว้เป็นหลายปีแล้วครับ ปลาตัวนี้ เลี้ยงไว้หลายปีแล้ว สวยงามมากเลย ได้มานั่งเบิ่งปลาตรงจุดนี้มันเฮ็ดให้ใจเย็น มีความคิดแบบสวยหรูครับ ความธรรมชาติของเขาครับ การขับเคลื่อนการว่ายของเขา ปลาหางนกยูงครับ อันนี้ปลาหางนกยูง หางนกยูงครับ นี่ครับ ข้าวปลาอาหารที่เตรียมไว้เป็นแบบถุงแพ็คไว้เลย แบบตักบาตรก็มี แบบถุงก็มีครับ ครับ โอเคเนาะ มาอัปเดตบักพร้าวให้เบิ่งครับ สวยบ่ งามบ่ บักพร้าว 7 เดือน 6-7 เดือนขึ้นครับ อยู่ในได้ระดับนี้ครับ ออกใบจริงครับ เบิ่งแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับ ช่องประภาสมะพร้าวบอนไซครับ สวัสดีครับ